ครับ
มาที่ราศีมีนเลยนะครับ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีครับ
ครับผม ครับ ชาวราศีมีนเองก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเช่นกัน แต่การเริ่มต้นใหม่ๆของชาวราศีมีนเนี่ย เป็นลักษณะของ มหาดเล็กถือดาบนะครับ เป็นสภาวะที่ละล้าละลังนะครับ การจะไปข้างหน้าหรือก็เป็นห่วงข้างหลัง นะครับ ต้องการความสำเร็จ ต้องการความก้าวหน้า แต่ก็เป็นห่วงพรรคพวกพวกพ้องว่าจะว่ากันยังไงนะครับ เกิดสภาวะที่ เขาเรียกว่าไปไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องตัดสินใจที่เด็ดขาดครับ ความเด็ดขาดจึงทำให้คุณได้เดินไปข้างหน้า นะครับ อ่ะ งั้นงานของชาวราศีมีนในช่วงนี้เป็นเช่นไร นะครับ งานของชาวราศีมีนในช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะเลยครับ งานดีงานง่าย งานที่มีผู้ใหญ่คอย back up คอยช่วยเหลือนะครับ เรียกว่าเป็นเด็กเส้นเด็กฝากนะครับ เหมือนลูกเทวดามาเกิด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เหมาะกับการ take care การดูแลเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ เหมาะกับการทำงานในเชิงของการบริการทุกๆคน ให้เขาเกิดความพอใจ เหมาะกับการใช้ connection ต่างๆนะครับ ความสัมพันธ์ต่างๆที่มีนะครับ เพื่อทำให้ตัวเองเกิดความสบาย เกิดโชคลาภ เกิดเงินทอง นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีมีนจับอะไรก็มีความสำเร็จนะครับ จับอะไรก็เป็นที่ถูกตาต้องใจนะครับ ชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะทำงานหลายตำแหน่งหรือหลายธุรกิจร่วมกันนะครับ มันทำได้ครับและทำได้ดีด้วย เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอด ส่วนใครที่ออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะครับ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มั่งมี นะครับ ธุรกิจอาจจะเรียกว่าการขยับขยายเติบโตก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความ ธุรกิจสะดวกซื้อนะครับ ธุรกิจที่ ใช้เงินซื้อความสบาย อย่างเช่นโรงแรมนะครับ ไลน์แมน Delivery นะครับ หรือ ภัตตาภัตตาหาร ไม่ใช่ภัตตาคาร เออ นะครับ ร้านอาหารดีๆหรูๆ พวกนี้นะครับ เหมาะกับพวก ชาวราศีมีนทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่น้ำขึ้นที่รีบตักนะครับ เป็นช่วงที่หาพรรคพวก หา หาทีมงานมาช่วยกันสนับสนุนทำให้เกิดความร่ำรวยนะครับ การเงินของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับขึ้นมาเป็นห้า ห้าดาบนะครับชาวราศีมีนในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับต้องการซื้ออะไรที่มันเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมให้สมกับเงินทองที่หามาได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนมีฝีมือมีความสามารถสูงจริงๆหาเงินหาทองได้ดีนะครับแต่ก็ใช้จ่ายเงินทองกับของที่หรูหราฟุ่มเฟือยของที่มันไม่จำเป็นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณลดอีโก้ลดศักดิ์ศรีลงไปได้นะครับรับรองว่าคุณต้องมีเงินเหลือเก็บมากมายแน่นอนนะครับมากจนคุณตกใจเชียวล่ะนะครับ มาดูเรื่องความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับช่วงนี้นะครับของชาวราศีมีนก็คือความรักที่ต้องคอยดูแลนะครับคอยช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนบางคนอาจจะต้องกลายเป็นสายเปย์นะครับสายเปย์ที่คอยดูแลคอยช่วยเหลือใครคู่รักเดือดร้อนหรือคนในในครอบครัวของคู่รักเดือดร้อนคุณก็ต้องช่วยต้องดูแลให้เขารอดปลอดภัยขึ้นมานะครับส่วนราศีมีนบางคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับก็จะได้คู่รักนะครับคอยดูแลเอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักของชาวราศีมีนอาจจะแปลว่าความรักต่างชั้นวรรณะความรักที่แตกต่างกันในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ความรักที่แตกต่างกันในเรื่องของอ่าเงินทองเกียรติยศนะครับมันจะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับก็พึ่งพาอาศัยแฟนตัวเองให้มากๆมันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นส่วนใครที่แต่งงานกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการดูแลเอาใจใส่กันนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าดีสำหรับชาวราศีมีนนะครับอ่ะแล้วสุขภาพของชาวราศีมีนเป็นเช่นไรนะครับชาวสุขภาพของชาวราศีมีนได้เป็นราชาไม้เท้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุขภาพแข็งแรงนะครับถ้ามีปัญหามากก็อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกโรคออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวปวดก้นต้นขาซึ่งมาจากการที่คุณนั่งทำงานเยอะเกินไปก็แน่แหละครับเงินทองมาไหลมาเทมาเนาะถ้าเราจะไม่ขยันทำงานเราก็รู้สึกว่ามันเสียโอกาสนะครับมันก็เลยทำให้ เหนื่อยหน่อยนะครับแต่แบบนี้ไม่น่ามีปัญหาครับแค่ไปนวดนะครับไปสปานะครับไปอาบน้ำอุ่นไปแช่น้ำอุ่นมันก็จะดีขึ้นแล้วครับสุข
ครับ
คำแนะนำบ้างนะครับไพ่จะแนะนำชาวราศีมีนอย่างไรนะครับไพ่แนะนำชาวราศีมีนว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการใส่ใจดูแล กันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคู่รักนะครับ การดูแลเอาใจใส่กันจะเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีมีนช่วงนี้จะโชคดีจากผู้หญิงที่เป็นใหญ่นะครับ ที่มีจิตใจเมตตาคอยช่วยเหลือ คุณไปพึ่งเขา หรือคุณปล่อยให้เขาดำเนินการจัดการอะไรให้ แล้วชีวิตคุณจะราบรื่นมากกว่าเดิมหลายเท่านักครับ
ครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับผม
สีมีน